ชายคนหนึ่งคนที่เขานั้นรักพวกพ้องเป็นอย่างมาก ผู้ที่มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความหวังดีต่อเพื่อนๆและเรื่องราวในอดีตของเขานั้นก็กลับทำให้เขานั้นมีเป้าหมายในชีวิตที่อยากจะเป็นหมอ ผู้ที่มีความสามารถเน้นสายแผ่พุ่งที่ไม่เหมือนใคร ใช่แล้วครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาเพื่อนๆนั้นไปทำความรู้จักกับชายที่มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องของฮันเตอร์อีกคนหนึ่งอย่างเลโอลีโอพาราดิไนส์กันครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะ วันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรจาก Anidex ร่วมๆกับทีมงานจาก Anidex อีกตามเคยจากที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของเลโอลีโอกันครับว่าเขานั้นมีความสามารถอย่างไรบ้าง รวมไปถึงมีบทบาทอะไรในเนื้อเรื่องนะครับทั้งนี้เองเนี่ยมันก็รวมไปถึงประวัติต่างๆของเขาอีกด้วย ตัวของเลโอลีโอนั่นเองนะครับก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครหนึ่งที่มีบทบาทเรื่องราวมากมายในฮันเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าตัวของเขานั้นเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับกอร์นนั่นเอง เรื่องราวของเขานั้นจะเป็นมายังไง วันนี้จะได้รับฟังรับชมกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องขอเตือนเหมือนอย่างเคยเลยครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil อนิเมะในเรื่อง Hunter x Hunter ครับหลังจากขีดสีดำด้านล่างจบลงไปนะ หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดน spoil นะครับก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ด้วย และอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดทางเราเนี่ยพูดชื่อผิดไป ว่าตัวของเลโอลีโอนั่นเองนะครับเป็นเลโอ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 ลีโอเลโอนะครับก็ต้องขออภัยไปด้วยนะเพราะว่าชื่อพี่แกเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นสี่พยางค์แต่ก็มีความคลับคล้ายคลับคลากันเหลือเกิน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดลิ้นมันพันกันไปก็ต้องขอแจ้งกันไว้ณที่นี้ก่อน เอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆนั้นยอมรับเรื่องที่เรากล่าวมาทั้งหมดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นที่เรานั้นจะไปดูเรื่องราวประวัติของเลโอเลโอนั่นเองนะครับเรานั้นจะต้องมาทำการดูลักษณะพอสังเขปของเลโอเลโอกันก่อนนะครับชื่อเต็มของเขามีชื่อว่าเลโอลีโอพาราดิไดส์นั่นเองครับเขานั้นเป็นชายที่มีอายุ 19 ปี สูง 193 เซนติเมตรครับและหนัก 85 กิโลกรัมในอดีตตัวของเลโอลีโอนั่นเองนะครับได้มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่มีชื่อว่าพีโตครับโดยที่เลโอลีโอและพีโตนั้นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆกันเลยทีเดียว แต่อยู่มาวันหนึ่งนั่นเองครับพีโตได้เกิดป่วยเป็นโรคหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเขานั้นทรุดโทรมลงเป็นอย่างมาก การที่จะรักษาให้หายนั้นจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล และสุดท้ายนั่นเองครับพีโตนั้นก็ได้ทำการเสียชีวิตลงไป เป็นเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่ารักษานั่นเองครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนั่นเองก็กลับทำให้ตัวของเลโอเลโอมีความรู้สึกเศร้าและคับแค้นใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถช่วยอะไรเพื่อนสนิทของตัวเองได้เลยเลโอลีโอนั่นเองนะครับจึงได้ตัดสินใจอยากจะเป็นหมอ เพื่อที่จะสามารถรักษาให้กับผู้ป่วยได้แม้ว่าผู้ป่วยคนนั้นจะไม่มีเงินก็ตามครับแต่การที่จะเรียนหมอได้นั้นก็จำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการไปค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับการศึกษาเล่าเรียนนั่นเองเลโอลีโอนั่นเองนะครับจึงได้ตัดสินใจไปสอบฮันเตอร์เพราะว่าเขานั้นคิดว่าเมื่อได้เป็นฮันเตอร์แล้วเนี่ยเงินทองก็จะไหลมาเทมานั่นเองครับซึ่งนี่นั้นก็เป็นอดีตคร่าวๆของตัวเลโอลีโอนะที่ในขณะนี้นะครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยออกมาเพียงเท่านี้ และทำให้เรารู้วัตถุประสงค์ของลีโอเลโอแหละครับว่าตัวของเขาทำไมถึงอยากจะเป็นหมอมากนัก และทำไมตัวของลีโอเลโอนั่นเองนะครับจึงรู้สึกว่าเกี่ยวเนื่องกับเงินเงินทองทองเนี่ยเข้ามาบ่อยกันเลยทีเดียว ซึ่งเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองครับจึงทำให้ตัวของลีโอเลโอนั่นเองนะครับเข้ามาสอบฮันเตอร์ในที่สุดครับ
てるじゃねえか。ハンターは。
この世で最も儲かる仕事なんだ。
ต่อมานั้นเราจะมาดูบทบาทของเลโอลีโอกันนะครับในเนื้อเรื่องว่าตัวของเขานั้นมีบทบาทอะไรกันบ้างเลโอลีโอนั้นปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะตอนที่ 1 กันเลยทีเดียว โดยที่เลโอลีโอนั้นเองนะครับได้ขึ้นเรือมาลำเดียวกันกับกรรวมไปถึงคุราปิก้าปลายทางของเรือลำนั้นก็คือสนามสอบฮันเตอร์ครั้งที่ 287 นั่นเองครับจนเมื่อตกดึกนะครับพายุนั้นก็ได้ทำการโหมกระหน่ำเข้ามาจนทำให้เรือนั้นโคลงเคลงไปมาเป็นอย่างมากต่อเนื่องทั้งคืนกันเลยล่ะครับและนั่นเองนะครับมันจึงทำให้คนบนเรือนั้นเกิดอาการเมาเรือ จนไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ก็มีอยู่ 3 คนนั่นเองครับที่ไม่เป็นอะไรเลยนั่นก็คือตัวของเลโอลีโอกอนและคุราปิก้าครับกัปตันเรือเห็นดังนั้นแล้วเขาจึงรู้สึกว่าบนเรือนี้ยังมีคนที่น่าสนใจอยู่บ้าง เขาจึงได้เปิดเผยตัวตนออกมานะครับว่าตัวของเขานั้นเป็นผู้คุมการสอบฮันเตอร์และได้ซักถามเลโอลีโอรวมไปถึงกอนและคุราปิก้าว่าทำไมถึงอยากจะเป็นฮันเตอร์ครับเลโอลีโอก็ได้ตอบไปนะครับว่าเขานั้นอยากจะได้เงิน และช่วงนั้นเองนะครับเลโอลีโอก็ไม่ค่อยลงรอยกับคุราปิก้าเท่าไหร่อีกด้วยนะแต่จากการที่พวกเขานะครับร่วมมือกันช่วยชีวิตคนบนเรือไว้มันก็ทำให้ทั้ง3คนนั้นเริ่มสนิทใจกันมากขึ้นนั่นเองต่อมาเมื่อทั้ง3คนนั้นได้เดินทางมาถึงเมืองชาบานแล้วเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้ตกลงกันว่าจะมุ่งหน้าไปยังต้นไม้บนภูเขาครับแต่ในระหว่างทางนั้นกลับพบยายแก่คนหนึ่งที่โผล่มาขวางพร้อมกับบังคับให้พวกเลโอเลโอนั้นตอบคำถามไปใน 5 วิและด้วยความหัวไวของคุราปิก้านั้นก็ทำให้ทั้ง3คนผ่านมาได้นั่นเองซึ่งในเหตุการณ์ถัดๆไปนั่นเองครับพวกเลโอเลโอก็ได้เจอเข้ากับสัตว์วิเศษที่มีความสามารถในการปลอมตัวเป็นมนุษย์รวมไปถึงหลอกปั่นหัวพวกเขานั่นเองครับแต่พวกเขานั้นก็สามารถผ่านมาได้ในที่สุดจนมาถึงสนามสอบรอบแรกที่เป็นการวิ่งตามซาทอสอย่างที่เรานั้นได้เห็นกันนั่นเองแต่ก่อนที่จะเริ่มการสอบนั่นเองนะครับตัวของบีนก็ได้นำหมายเลขมาแจกนะครับให้กับผู้เข้าสอบทุกคนโดยหมายเลขของเลโอลีโอนั้นคือหมายเลข 403 ครับเมื่อการสอบรอบแรกได้เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยเลโอลีโอนั้นก็วิ่งตามซาทอสไปเรื่อยๆชิวๆนะครับแต่เมื่อวิ่งไปนานๆแล้วเนี่ยตัวของเลโอลีโอก็เริ่มจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยขึ้นมาจนไปพานใส่ตัวของคิรัวนะครับว่าใช้สเก็ตบอร์ดเนี่ยมันไม่ยุติธรรมเลยในตอนนั้นเองนะครับก็ทำให้เลโอลีโอรู้จักกับตัวของคิรัวครับเลโอลีโอนั้นวิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนเหนื่อยจนแทบจะไม่ไหวแล้วแต่เขานั้นก็ฮึดสู้นะครับเพราะว่าไอ้ความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นหมอของเขานี้มันคอยค้ำคออยู่จนสุดท้ายแล้วนะครับทั้ง4คนนั่นเองนะครับกอนคิรัวคุราปิก้ารวมไปถึงเลโอลีโอนั้นก็สามารถวิ่งทะลุผ่านอุโมงค์มาได้สำเร็จครับเมื่อผ่านอุโมงค์มาแล้วเนี่ยตัวของเลโอลีโอก็ได้มีโอกาสได้ปะทะกับฮิโซกะอีกด้วยแต่ด้วยความห่างชั้นของความสามารถนั้นก็ทำให้เลโอลีโอนั้นโดนฮิโซกะต่อยจนสลบครับแต่ด้วยฮิโซกะนั้นถูกใจเลโอลีโอเป็นอย่างมากที่มีความกล้าหาญเขาจึงรับผิดชอบโดยการแบกเลโอลีโอนะครับวิ่งไปยังเส้นชัยของการสอบรอบแรกกันเลยทีเดียวนะฮะก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุญอีกหนึ่งบารมีของพี่เลโอลีโอนะครับที่อาจจะตีบวกค่า luck มาส่วนหนึ่งแล้วแหละต้องโดนต่อยให้สลบก่อนนะซึ่งก็แน่นอนแหละครับการสอบรอบแรกผ่านมาแล้วก็เป็นการสอบฮันเตอร์ในรอบที่2นะครับเป็นการทำอาหารนั่นเองมันก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ตัวของเมนจินั้นแม่ผู้เข้าสอบเนี่ยผ่านการทดสอบรอบ2แม้แต่คนเดียวแต่ก็มีเนเทโร่นี่แหละครับได้เข้ามาไกล่เกลี่ยจนทำให้เมนจินั้นเปลี่ยนการสอบเป็นการไปเอาไข่ของนกยักษ์แมงมุมนะครับที่ทำรังไว้ที่เหว มาให้ได้นั่นเองครับตัวของเลโอลีโอนั้นก็ผ่านการทดสอบรอบที่ 2 มาได้ด้วยสัญชาตญาณของกอนนั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการสอบรอบ3นะครับที่เป็นการสอบในหอคอยทริกทาวเวอร์โดยในการสอบครั้งนี้เองเป็นการที่ให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยทำอย่างไรก็ได้ให้สามารถลงไปด้านล่างหอคอยได้อย่างปลอดภัยโดยมีเวลาที่จำกัดก็คือ 72 ชั่วโมงครับเลโอลีโอนั้นมีบทบาทในการแข่งพนันกับนักโทษอย่างเลอลุตนะฮะด้วยความที่เลโอลีโอนั้นเป็นคนใจร้อนและลนลานนะครับจึงทำให้ตัวของเขานั้นพ่ายแพ้ไปแต่อย่างไรก็ตามแล้วนะครับด้วยความเก่งกาจของคุราปิก้าคิรัวและกอนก็สามารถพาเลโอลีโอนั้นผ่านการสอบรอบที่ 3 ไปได้นั่นเองครับในช่วงนี้เนี่ยใครที่รู้สึกไม่ถูกชะตากับเลโอลีโอนั้นมันก็อาจจะไม่แปลกหน่อยละครับตัวของเลโอลีโอนะครับบทของแกก็น่าหมั่นไส้กันพอสมควรแหละครับซึ่งในการสอบรอบ4นะครับก็จะเป็นการแย่งชิงป้ายหมายเลขกันให้ได้ภายใน 7 วันครับเลโอลีโอนะครับก็มีเป้าหมายนะครับเป็นหมายเลข 246 อย่างพรสื่อนั่นเองที่เธอนั้นมีความสามารถในการบังคับผึ้งได้ซึ่งเลโอลีโอนั้นก็พยายามตามหาตัวของพรสื่อด้วยการช่วยเหลือของคุราปิก้าและในวันที่ 6 วันสุดท้ายนั่นเองเขาก็ได้เจอตัวกับพรสื่อและด้วยความช่วยเหลือของกรก็ทำให้ตัวของเลโอลีโอสามารถผ่านการสอบรอบที่ 4 มาได้เช่นกันครับแหมโดนเพื่อนช่วยไว้ตลอดเลยนะพี่เลโอเลโอของเราเนี่ยจนต่อมานั้นก็เป็นการสอบรอบสุดท้ายนะครับที่ทำการจับคู่ประลองกันนะตัวของเลโอลีโอนั้นก็มีบทบาทในการช่วยเตือนสติคิรัวนะในตอนที่คิรัวนั้นกำลังถูกอิลูมิพูดทำร้ายจิตใจอยู่นั่นเองในตอนที่อิลูมิบอกว่าจะไปฆ่ากรครับเลโอเลโอและคุราปิก้านั้นก็ได้เข้ามาช่วยขวางไว้อีกด้วยแต่จนแล้วจนรอดนะครับตัวของเลโอลีโอก็ได้ผ่านการทดสอบรอบสุดท้ายไปได้อย่างไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าคู่ต่อสู้ของเขาอย่างโบโดโร่นั่นเองนะครับกลับถูกตัวของคิรัวฆ่าตายไปนั่นเองและสุดท้ายนั้นเลโอลีโอนะครับก็ได้รับใบอนุญาตฮันเตอร์และกลายเป็นฮันเตอร์อย่างเต็มตัวกันเลยล่ะครับถึงแม้ว่าส่วนใหญ่นั้นเพื่อนจะช่วยเอาไว้ก็ตามแต่เลโอเลโอกอและคุราปิก้านะครับก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปยังภูเขาคูคูรูนะฮะเพื่ออะไรก็เพื่อไปตามหาตัวของคิรัวนั่นเองครับเมื่อมาถึงภูเขาคูคูรูแล้วเนี่ยทั้ง3คนก็ต้องเจอเข้ากับเซบโบผู้เฝ้าประตูครับและทั้งหมดนั้นก็บอกว่าเป็นเพื่อนของคิรัวต้องการจะพบกับคิรัวนั่นเองแต่ตัวของเซบโบนั้นก็ไม่ให้ผ่านเข้าไปนะครับเพราะการที่จะผ่านเข้าไปได้จะต้องทำการเปิดประตูที่มีน้ำหนักถึง 8 ตันให้ได้ซะก่อนทั้ง 3 คนนั้นจึงจะต้องช่วยกันผลักประตูเพราะว่าถ้าเข้าบ้านคิรัวด้วยทางอื่นแล้วเนี่ยก็จะต้องถูกสุนัขเฝ้ายามที่มีชื่อว่ามิเกะนั้นฆ่าอย่างแน่นอนครับทั้ง 3 คนเนี่ยจึงใช้เวลากว่า 20 วันจนสามารถเปิดประตูได้สำเร็จจากนั้นพวกเขานะครับก็ได้ถูกโกโต้นะครับบังคับให้เล่นทายเหรียญกันการทายเหรียญนั้นเป็นไปได้อย่างยากลำบากกันเลยทีเดียวแต่ด้วยความตาไวของกรนั่นเองครับก็ทำให้พวกเขานั้นสามารถทายเหรียญได้ถูกและได้พบตัวกับคิรัวในที่สุดหลังจากนั้นแล้วนะครับเลโอลีโอนั้นก็ได้บอกลาเพื่อนๆพร้อมกับนัดเจอกันใหม่ที่เมืองยอกชินในอีก 6 เดือนข้างหน้าโดยที่เลโอลีโอนั้นจะต้องไปทำการติวหนังสือเพื่อเตรียมสอบเข้ามหาลัยในการเรียนหมอนั่นเองครับเวลานั้นก็ได้ผ่านล่วงเลยไปจนตัวของเลโอลีโอนั้นสอบผ่านและเข้ามหาวิทยาลัยได้เรียนแพทย์ตามความฝันของเขาในที่สุดและในระหว่างนี้เองเลโอลีโอนั้นก็ได้ไปฝึกการใช้เนนมาอีกด้วยครับ
1日ヨークシンシティで。
ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นบทบาทของเลโอเลโอในภาคโจรเงามายาครับเลโอเลโอนั้นได้กลับมาพบกับกรและคิรัวอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 1 กันยากรและคิรัวนั้นได้เล่าเรื่องเกม greed island ให้กับเลโอเลโอฟังเลโอเลโอฟังเนี่ยจึงทำให้รู้ว่ากรและคิรัวนั้นกำลังตามหาเงินเพื่อไปเปิดประมูลเกม greed island นั่นเองครับเลโอเลโอนั้นจึงได้คิดวิธีหาเงินโดยการให้กรนั้นแข่งงัดข้อกับคนในเมืองครับแต่มันนั้นก็กลับเป็นวิธีทางที่ได้เงินมาไม่มากพอนั่นเองจนเลโอเลโอได้เปิดเผยว่าการแข่งขันงัดข้อนั้นเป็นเพียงหนึ่งเหยื่อล่อเท่านั้นนะครับและก็ได้มีมาเฟียเนี่ยเดินมาบอกกับพวกเขาว่ามีวิธีการที่หาเงินได้เยอะกว่านี้ครับพวกเลโอเลโอเนี่ยจึงได้ทำการตามมาเฟียคนนั้นไปยังเวทีประลองใต้ดินได้มีคนประกาศว่าให้ตามล่าพวกโจรเงามายาจะเป็นหรือจะตายก็ได้ครับโดยจะให้ค่าหัวพวกโจรเงามายามากกว่า 2,000 ล้านเจนีเลยทีเดียวทั้ง3คนเนี่ยจึงได้เปลี่ยนเป้าหมายไปตามล่าพวกโจรเงามายาทันทีครับจากนั้นไม่นานด้วยการตามสืบของเลโอเลโอก็ทำให้พวกเขานั้นเจอกับพวกโจรเงามายาจนได้เลโอเลโอกอนและคิรวนนั้นได้ทำการจับตาดูพวกโจรเงามายาอยู่ห่างๆแต่จนแล้วจนรอดนั่นเองนะครับกอนและคิรวนนั้นก็กลับถูกพวกโจรเงามายานั้นเจอตัวและพาไปยังรังลับของพวกเงามายาจนในที่สุดนะครับเลโอเลโอในตอนนั้นเรียกได้ว่าทำอะไรไม่ถูกกันเลยทีเดียวแต่ตัวของกอนและคิรัวนั่นเองนะครับก็สามารถหนีออกมาได้ต่อมานั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่พวกโจรเงามายานั้นปล้นการประมูลได้สำเร็จรวมไปถึงเหตุการณ์หลังจากนั้นแล้วก็เป็นการที่พวกเงามายานั้นต้องการที่จะตามล่าผู้ใช้โซ่ให้ได้ครับพวกเลโอเลโอกอนและคิรัวนั้นจึงได้คิดแผนที่จะรับมือกับพวกโจรเงามายากันทันทีแต่แผนของเขานั้นก็พังหมดครับเพราะว่าไอ้ความหัวร้อนของคุราปิก้านั้นก็ทำให้ตัวของกรและคิรัวถูกพวกเงามายาจับไปอีกครั้งหนึ่งเลโอลีโอนั้นก็มีบทบาทในการวางแผนช่วยเหลือกรและคิรัวในตอนที่อยู่โรงแรมโดยการบอก keyword เวลาที่ไฟจะดับนั่นเองครับจนกรและคิรัวได้ดึงดูดความสนใจจนในที่สุดแล้วนั่นเองครับคุราปิก้าก็สามารถจับตัวของคุโรโร่ได้และในภาคโจรเงามายานี้เองก็จบลงด้วยการแลกตัวประกันระหว่างคุโรโร่กับพวกกรและคิรัวนั่นเองครับนอกจากนี้แล้วเลโอลีโอนั้นก็ยังเฝ้าไข้คุราปิก้าจนเมื่อคุราปิก้าหายดีนั้นเลโอลีโอก็ได้ไปส่งคุราปิก้าที่สนามบินพร้อมกับฝากบอกให้เมโลดี้นั้นดูแลคุราปิก้าให้ดีอีกด้วยเพราะตัวของเลโอลีโอนั้นมองออกนะครับว่าคุราปิก้านั้นเป็นคนที่ดูสงบแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ใจร้อนมากฉลาดแต่ไม่ค่อยถี่ถ้วนเท่าไหร่ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้อีกหน่อยนะครับตัวของกรและคิรัวนั้นก็ได้ผ่านบททดสอบกับพวกบัตเตอร่าและเลโอลีโอนะครับก็ได้ทำการบอกลาเพื่อนๆของเขาพร้อมกับออกจากเมืองยอกชินไปนั่นเองครับ
早くゲームクリアするつもりだけどな。
負けねえよ。
ซึ่งหลังจากนี้แล้วนะครับจะเป็นบทบาทของเลโอลีโอในภาคเลือกตั้งประธานครับเพราะว่าในภาคของคิเมราแอนนั้นบทบาทของเลโอลีโอก็ได้หายเข้ากลีบเมฆกันไปเลยทีเดียวในภาคการเลือกตั้งประธานนั่นเองเลโอลีโอก็พยายามจะติดต่อกับคุราปิก้าครับเพราะว่าเขานั้นอยากจะให้คุราปิก้ามาเยี่ยมกอนที่บาดเจ็บและนอนเป็นผักจากการใช้สัตว์สาบานนั่นเองครับแต่ตัวของเลโอลีโอนั่นเองนะครับกลับติดต่อคุราปิก้าไม่ได้จนทำให้เขานั้นหัวร้อนเป็นอย่างมากครับจากนั้นเลโอลีโอก็ได้ตรงไปยังสำนักงานใหญ่ของสมาคมฮันเตอร์ที่กำลังมีบรรยายเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยเหล่านักสัตว์นั่นเองครับเลโอลีโอได้ทำการถามกับจินว่าทำไมถึงไม่ไปเยี่ยมกรทั้งที่ตอนนี้นั้นกรป่วยหนักอยู่แต่คำตอบของจินนั้นก็กลับทำให้ตัวของเลโอเลโอนั้นโกรธหนักมากจนทำให้เขานั้นใช้ความสามารถเนียนของเขา ชกไปที่พื้นแล้วหมัดนั่นเองเลยครับก็ไปโผล่ที่หน้าของจินจนจินนั้นโดนหมัดของเลโอเลโอเข้าไปเต็มๆเลยล่ะครับทำเอาคนในงานประชุมนั้นร้องเฮรั่นกันเลยทีเดียวเพราะว่าพวกเขานั้นไม่ค่อยชอบหน้าจินกันสักเท่าไหร่อยู่แล้วเป็นทุนเดิมอีกด้วยเมื่อเห็นคนที่สามารถต่อยจินได้จึงพากันเฮโลยกใหญ่กันนั่นเองครับหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองเลโอเลโอก็กลับกลายเป็นคนที่ถูกเลือกให้เป็นตัวเต็งในการเลือกตั้งประธานสมาคมฮันเตอร์ทันทีเนื่องจากมีคนถูกใจเขาเป็นจำนวนมากครับเรียกได้ว่าพี่แว่นของเรานั้นก็ดูราศีจับซะเหลือเกินถ้าอยากใส่แว่นแล้วก็ราศีจับรวมไปถึงถนอมสายตาไปด้วยเนี่ยเราก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนั้นดูแลสายตากันด้วย Ophtus Zero ครับแว่นที่ออกแบบมาสำหรับคนที่จ้องจอคอมนานๆสายเกมเมอร์ดูอนิเมะกันนานๆอย่างตัวของผมเองเนี่ยชอบดูอนิเมะข้ามคืนใช่ไหมล่ะรู้สึกไม่ปวดตาดีนะครับแถมตัวกรอบแว่นนั้นก็ยังบิดงอได้เยอะมากๆกันเลยทีเดียวตกหลายรอบแล้วก็ยังไม่เป็นอะไรเลยครับที่สำคัญเนี่ยปกติผมใส่แว่นราวๆ10ถึงประมาณ12ชั่วโมงต่อวันครับเรียกได้ว่าใส่ทีนึงเนี่ยก็ปวดหูปวดดั้งกันไปหมดแต่ด้วยความบางและความเบาของ Ophtus Zero นี่เองครับมันก็เลยทำให้ตัวเพชรเองเนี่ยไม่เจ็บอะไรเลยนะฮะใส่สบายเป็นอย่างมากรวมไปถึงเขานั้นยังใช้เลนส์รุ่นใหม่ด้วยครับอย่าง Retina X Ember ครับที่จะมีการเคลือบสารสีเหลืองอ่อนๆลดแสงสีฟ้าที่ทำให้เรานั้นปวดหัวปวดตาเวลาอยู่หน้าคอมหน้าจอนานๆนะครับไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับก็ส่งผลทำให้เรานั้นดูอนิเมะยาวๆเล่นเกมยาวๆนั้นไม่ล้าตาเลยทีเดียวตัวเลนส์นั้นก็ยังกันรอยขีดข่วนอีกด้วยเลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนั้นใช้กันครับอย่างตัวเพชรเองเนี่ยสายตาเอียงสายตาสั้นทาง Ophtus เองก็ได้มีการตัดตามค่าสายตาของแต่ละบุคคลด้วยครับใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปสอบถามได้ในเพจของทาง Ophtus นะครับลิงก์เนี่ยอยู่ที่ description ครับแถมถ้าเกิดใช้โค้ด Anidex นั้นนะครับก็รับส่วนลดเพิ่มไป100 บาทจากทางร้านได้เลยนะจนในการเลือกตั้งนั่นเองครับเหลือเพียงแค่2คนสุดท้ายที่เข้ารอบครับนั่นก็คือตัวของพาลิสตันแล้วก็เลโอลีโอครับในระหว่างที่เลโอลีโอนั้นกำลังพูดปราศัยอยู่นั้นกอนก็ถูกรักษาจนหายเนี่ยก็ได้โผล่ขึ้นมานะครับและทำให้เลโอลีโอนั้นดีใจเป็นอย่างมากที่กอนนั้นหายดีจนเขานั้นอดใจไม่ไหววิ่งเข้าไปกอดกอนอย่างรวดเร็วนั่นเองครับและการเลือกตั้งประธานก็จบลงด้วยการที่พาลิสตันนั้นได้กลายเป็นประธานสมาคมฮันเตอร์ต่อไปแต่เขานั้นก็ได้สละตำแหน่งทันทีจนกลายเป็นชิดเดิลนะครับที่ได้รับตำแหน่งประธานสมาคมฮันเตอร์ต่อไปจากนั้นตัวของเลโอลีโอเนี่ยก็ได้พากอนนั้นไปพบกับใครนะครับในร่างจุติคิมิราแอนนั่นเองนะครับก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะที่ตัวของเลโอลีโอนั้นมีส่วนสำคัญในการพากอนไปเจอกับคนที่เขาเคารพนั่นเองครับก็เป็นอันจบเรื่องราวบทบาทของเลโอลีโอในอนิเมะกันแล้วส่วนในมังงะนั่นเองครับเลโอลีโอนั้นมีบทบาทเป็นอย่างมากโดยการที่เขานั้นได้ขึ้นเรือวาฬดำไปกับพวกชิดเดิลด้วยนั่นเองครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไปในฐานะหมอคนหนึ่งเท่านั้นเองและในขณะนั้นเองนะครับตัวของเลโอลีโอได้รับแต่งตั้งให้เป็นนักสัตว์หมู1ใน12นักสัตว์ของสมาคมฮันเตอร์และตัวของเลโอลีโอนั่นเองยังได้ท้าบทามเอาคุราปิก้ามาเป็นนักสัตว์หนูแทนตัวของพาลิสตันที่ลาออกไปอีกด้วยครับตัวของเลโอลีโอที่ขึ้นไปบนเรือวาฬดำที่เต็มไปด้วยคนที่โหดๆนั้นก็หวังว่าเขานั้นจะมีชีวิตรอดกลับมานะเพราะถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วนะครับตัวละครนี้เนี่ย กลับกลายเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เท่แบบบอกไม่ถูก ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยเราแอบจะรู้สึกว่าไอตัวละครอายุ 19 ปีที่หน้าเหมือนลุงคนนี้เนี่ยครับจะไม่ค่อยถูกชะตาสักเท่าไหร่ แต่เมื่อทำความรู้จักเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นครับกลับรู้สึกหลงรักตัวละครนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ เพราะเอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ต้องเชียร์กันเต็มๆตรงๆเลยนะครับว่าตัวของเลโอลีโอจะต้องมีชีวิตกลับมา เพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีผลกับตัวละครหลักอย่างพวกกอนคิรัวและคุราปิก้าเป็นอย่างมากสี่สหายสายลุยพวกนี้นะถ้าหากใครตายไปหรือเป็นอะไรไปเนี่ยพวกเพื่อนๆของเขานะก็จะต้องเสียใจเป็นอย่างมากเลยครับหวังว่าเจชิดเดิลนั้นจะคอยคุ้มครองให้อะนะซึ่งเรานะก็ต้องขอจบบทบาทของเลโอลีโอไว้ในเนื้อเรื่องอนิเมะรวมไปถึงมังงะคร่าวๆเพียงเท่านี้ครับ
俺にできることがあるなら言え。何でもやる。
ต่อมานั้นเราจะมาดูถึงความสามารถรวมไปถึงอาวุธของเลโอลีโอกันบ้างครับ ในตอนแรกเนี่ยเลโอลีโอมีการใช้มีดสั้นเป็นอาวุธนะ ซึ่งมีดสั้นนั้นก็เป็นมีดธรรมดาครับไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไร และเขานั้นก็มักจะเอามันออกมาใช้บ่อยๆ ในช่วงการสอบฮันเตอร์ครับ แต่ปัจจุบันมีดเล่มนั้นก็อยู่กับพวกเงามายานะครับ เพราะว่าพวกเงามายานั้นได้เก็บไปหลังจากที่เลโอลีโอส่งข้อความไปปักไว้ที่เสานั่นเอง ส่วนความสามารถทางด้านร่างกายของเลโอลีโอนั้นเขาก็เป็นคนธรรมดาครับไม่ได้เป็นพวกเหนือมนุษย์อย่างกอนคิรัวและคุราปิก้าทำให้เขานั้นไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแกร่งพอจะเป็นนักสู้เก่งๆได้ครับ เป็นคนธรรมดาไม่ได้มีเชื้อสายอะไรเลยนะ แต่ในทางกลับกันนะครับเขากลับเป็นคนที่มีความสามารถในด้านการแพทย์ เนื่องจากว่าเขานั้นได้เรียนแพทย์มาทำให้เขานั้นมีทักษะในการรักษาติดตัวมาครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเขานั้นค่อนข้างเก่งกันเลยทีเดียว เหลือแต่การเปิดความสามารถของเขาให้เห็นครับ เพราะเอาจริงๆแล้วเราก็อ้างอิงได้นะครับว่าขนาดชิดเดิลเธอนั้นได้พาขึ้นไปนะฮะในเรือวาฬดำกับเขาด้วย ดังนั้นความสามารถของเลโอลีโอนั้นน่าจะต้องเป็นที่ประจักษ์ถ้าเกิดอาจารย์เขียนต่ออยู่อย่างที่บอกอะนะ ความสามารถเน้นของเลโอเลโอนั้นเองนะครับอยู่ในสายแผ่พุ่งครับ ซึ่งเขานั้นใช้ความสามารถเน้นนี้ในเรื่องเนี่ยเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คือตอนที่เขาใช้มันเสยปลายคางตัวของจินให้หน้าหงายนั่นเอง ซึ่งความสามารถนี้มีชื่อว่า Remote Punch เป็นการที่เลโอลีโอนั้นรวบรวมออร่าไว้ที่หมัด พร้อมกับต่อยลงไปที่พื้นเพื่อสร้างหลุมดำขึ้นมา และหลุมดำก็จะเชื่อมต่อกับหลุมดำที่ 2 ที่เลโอลีโอต้องการให้หมัดของเขาไปโผล่นั่นเองครับหมัดของเลโอลีโอนั้นพุ่งมาจากหลุมดำที่ 1 ไปยังหลุมดำที่ 2 อย่างรวดเร็วจนกลายเป็นการโจมตีที่คาดเดาได้ยากมากๆกันเลยทีเดียว เอาจริงๆความสามารถนี้ก็ค่อนข้างเป็นความสามารถที่มีประโยชน์แล้วก็โกงเป็นอย่างมากอะนะ ถ้าเกิดนึกภาพว่ากรสามารถใช้ความสามารถนี้ได้ล่ะครับ จะสามารถปล่อยหมัดเป่ายิงชุบโดนศัตรูได้โดยง่าย โดยที่ศัตรูนั้นแทบจะไม่ทันในการตรวจจับกันเลยทีเดียว และผมก็เชื่อว่าไอความสามารถนี้นั่นเองนะครับน่าจะมีผลต่อความสามารถเกี่ยวกับทางด้านแพทย์ของเลโอลีโออีกด้วย เขานะครับอาจจะใช้ความสามารถนี้นะครับในการช่วยเหลือในการผ่าตัดและรักษาอาการบางอย่างได้ ต่อมานั้นเราจะมาดูความสัมพันธ์ของเลโอเลโอรวมไปถึงตัวละครอื่นกันบ้าง ในเรื่องเนี่ยตัวของเลโอเลโอนะครับไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับใครมากมายนัก นอกจากกลุ่มเพื่อนสี่สหายสายลุยของพวกเขา อย่างกอนคิรัวและคุราปิกานั่นเองด้วยความที่เลโอลีโอนั้นเป็นคนที่รักเพื่อนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเมื่อเขานั้นนะครับเห็นเพื่อนของตัวเองได้รับความเดือดร้อนเลโอลีโอก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนของเขาเสมอและการให้ความสำคัญกับเพื่อนของเลโอลีโอนี้นะครับก็กลายเป็นเสน่ห์ให้ตัวละครนี้ไปโดยปริยายดังที่เราจะได้เห็นในตอนที่เขานั้นเคยสูญเสียเพื่อนสนิทที่สุดอย่างพีโตนะฮะที่ตายจากโรคร้ายที่ต้องใช้เงินในการรักษาจำนวนมากเลโอลีโอนั่นเองนะครับก็ได้เจ็บปวดจากเหตุการณ์ครั้งนี้มากมายกันเลยล่ะครับและเขานั้นจึงได้มีเป้าหมายที่อยากจะเป็นหมอนั่นเองเนื่องจากในเหตุการณ์ครั้งนี้อีกด้วยนอกจากนั้นเลโอเลโอยังเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นเป็นอย่างดีดังคำพูดของเมโลดี้นะครับที่บอกว่าเสียงหัวใจของเลโอลีโอนั้นนุ่มนวลมากกังวานและเต็มไปด้วยความอบอุ่นไพเราะที่สุดเท่าที่เขานะเคยจะได้ยินมาในเมืองยอกชีนกันเลยล่ะครับมันก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วนะครับว่าความสัมพันธ์ของเลโอลีโอร่วมกับเพื่อนของเขาสี่สหายสายลุยพวกนี้เลโอลีโอให้พวกเขาเต็มร้อยอยู่แล้วครับ
ま、考えてみるよ。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องราวลับๆหรือไม่ลับก็ได้ของเลโอลีโอกันบ้างครับรวมไปถึงเพื่อนๆเนี่ยรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้อะนะข้อแรกเลยนะครับ Miss Universe ของ Japan นะฮะในปี 2013 ได้ทำการประกาศออกมาแบบชัดเจนเลยนะว่าสเปคของเธอคือคนแบบเลโอลีโอนั่นเองครับข้อที่ 2 นามสกุลของเลโอเลโอเป็นการเอาคำที่มีความหมายว่าอัศวินมาต่อกันครับนั่นก็คือคำว่า Paladin บวกกับคำว่า Knight นั่นเองครับดังนั้นพี่แกเนี่ยเป็นนักสู้นะฮะผมชีวิตต้องสู้นะพี่เลโอเลโอข้อที่ 3 ครับแม้ว่าเลโอเลโอจะเป็น1ใน 4 ตัวละครหลักของเรื่องฮันเตอร์แต่เขานั้นไม่เคยต่อสู้แบบจริงๆจังๆสักครั้งกันเลยทีเดียวครับข้อที่ 4 วันเกิดของเลโอเลโอคือวันที่ 3 เดือน 3 ซึ่งตรงกับเทศกาลฮินามัตสึรินะครับของญี่ปุ่นซึ่งเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองของเด็กผู้หญิงในญี่ปุ่นอีกด้วยครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ทาง Anidex นั้นได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกับชายที่มีชื่อว่าเลโอลีโอครับซึ่งถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดมาเนี่ยเราก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะรวมไปถึงเพื่อนๆนะสามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลในส่วนที่ผิดพลาดและข้อมูลที่เพื่อนๆอยากให้เรานั้นรับรู้รับทราบนะครับในส่วนเสริมได้เพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเราสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นครับยังไงเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์รวมไปถึงเข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับก่อนไปเนี่ยก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะว่าเพื่อนๆนะชอบเลโอเลโอหรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยชอบเพราะว่าอะไรนั่นเองครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบเลโอเลโอเพราะว่าเขานั้นให้ความสำคัญกับเพื่อนนั่นเองครับยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาของพวกเราหมดลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again later สวัสดีครับ